สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตพลังงานเนื้อคู่ Twin Flames กันนะคะ พลังงานทางฝั่งนี้เป็นฝั่งคุณ ฝั่งนี้เป็นฝั่งเขา พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ มาเริ่มดูกันที่พลังงานทางฝั่งคุณกันก่อนเนาะ ดูน่าตื่นเต้นมากนะคะ ดูเหมือนว่า คุณกำลังจะมีตัวเลือกเข้ามาในชีวิตเนาะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่5ดาบนะคะ เป็น competition เป็นการแข่งขัน The Lovers เหมือนเป็นรักต้องเลือกนะคะ ไพ่2เหรียญคือการชั่งน้ำหนักชั่งใจ อันไหนดี ไพ่สรุปก็เป็นไพ่7ถ้วยนะคะ ตัวเลือกมากมายเต็มไปหมดเลย ไม่รู้ว่าจะต้องเลือกอันไหนดี สิ่งไหนดี คนไหนดี แต่ว่าไพ่ในอดีตของคุณเนี่ย เป็นไพ่9ไม้ ไม่รู้สึกว่าคุณไม่ใช่คนที่จะ เปิดใจให้กับใครง่ายๆ หรือว่าเปิดใจให้กับความรักง่ายๆ อีกต่อไปแล้ว ไพ่9ไม้ เหมือนคุณผ่านเรื่องราวความเหน็ดเหนื่อยมาจากความรักความสัมพันธ์ The Hermit ไพ่ของชาวราศีกัน The Tower บางคนมองว่าความรักความสัมพันธ์นำพามาซึ่งความทุกข์หรือว่าความเหน็ดเหนื่อย แล้วตอนนี้อาจจะรู้สึกเหมือน ไม่ได้ เรียกร้องหรือพยายามไขว่คว้า ความรักความสัมพันธ์เข้ามาในชีวิตขนาดนั้นน่ะเนาะ พื้นฐานดวงเป็นไพ่4ถ้วยนะคะ มี offer เข้ามาก็ ไม่รู้จะยังไงดี ไม่รู้ว่าจะ รับไว้ดีหรือเปล่า3เหรียญ The Moon ไพ่ของชาวราศีมีน 3ไม้ มันไม่แน่ใจอีกแล้วว่าความสัมพันธ์เนี่ย พอมองไปไกลๆ ความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามาเนี่ยมันจะ เป็นไปในทิศทางไหน เหมือนบางคนอาจจะรู้สึกว่า โฟกัสกับพลังงานตัวเองเนี่ยมันเป็นอะไรที่แน่นอนกว่า การที่เราเอาความสุขของเราไปขึ้นอยู่กับใครอะไรแบบนี้ไปคาดหวังว่าใครจะต้องมาทำให้เรามีความสุข แบบนั้นมันดู เหมือน เหมือนคุณอาจจะรู้สึกว่าถ้าไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวัง ก็จะไม่เป็นทุกข์ เหมือนคุณพยายามมองอนาคตไปไกลๆว่า ชีวิตคุณเนี่ยในอนาคตคุณจะยังอยากมี ความรักความสัมพันธ์อยู่ไหม อยากมีใครสักคนอยู่ในชีวิต อยู่อีกหรือเปล่า พยายามคิด วางแผนอนาคต พยายามมองไปไกลๆ ไพ่5ดาบนะคะ เนี่ยเป็น The Empress มีแต่พลังงานที่มีคนเข้าหานะคะ โดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลย นั่งอยู่บนบัลลังก์นั่งเฉยๆ มีคนพยายามเข้าหาคุณ The Hierophant ไพ่ของชาวราศีพฤษภ คนเหมือนเข้ามาต้องการ commitment ทุกคนแป๊บหนึ่งนะคะ น้องหมาไม่มีมาเรียกอีกแล้วค่ะ แป๊บเดียวค่ะ มาแล้วค่ะ แล้วก็ต่อไป เป็นไพ่ อัศวินถือถ้วยนะคะ ตัวนี้เป็นไพ่ตัวตนของเขาเนาะ คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เหมือนจะมีมากกว่า1คน แล้วคนคนนี้จะเป็นหนึ่งในนั้นเนาะ ไพ่สภาพแวดล้อมของคุณ เป็นไพ่ตัวตนของเขา ทุกคนล้วนแล้วแต่เข้ามา แล้วต้องการ commitment จากคุณกับคุณนะคะต้องการที่จะสานสัมพันธ์ เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับคุณ เหมือนพลังงานของคุณเป็นพลังงานที่ nurturing เป็นพลังงานที่ เหมือนเป็นแม่ค่ะเป็นให้ความรักความอบอุ่น อยู่ใกล้ๆแล้วรู้สึกอบอุ่น ได้เยียวยารักษาได้ฟื้นฟู พลังงาน energy ดีๆในตัวอะไรแบบนี้ ทุกคนก็ต่างรู้สึกแบบนั้นนะคะ แล้วเหมือนต่างต้องการเข้าหาคุณ อยากมีคุณอยู่ในชีวิต The Lovers ไพ่ของชาวราศีเมถุน นั่นแหละให้ระมัดระวังพลังงานของคนที่เข้ามาแล้วดูเขา เรียกว่าอะไร เป็น codependent ไม่มี เรียกว่าอะไรไม่มีความเป็นตัวของตัวเองอะค่ะเข้ามาแล้วต้องการความสุขจากคุณต้องการสิ่งดีๆจากคุณ คนแบบนี้เขาจะเหมือน ไม่รู้จักที่จะมอบความสุขให้คนอื่นเพราะว่าเขาจะคาดหวังความสุขจากคนอื่นเขายังสร้างความสุขให้กับตัวเองไม่ได้ค่ะ เข้ามาเพราะว่าเหงาอะไรแบบนี้บางคนอาจจะมีคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะเด็ก ถือดาบ5เหรียญเป็นไพ่ของความรู้สึกโดดเดี่ยวความเหงาความหนาวเหน็บ การเจ็บไข้ได้ป่วย ทางกายหรือทางใจ แต่ว่านั่นแหละไพ่5ไม้อีกแล้วมันมีคนเข้ามา พยายามที่จะแย่งชิงคุณนะคะ พยายามที่จะให้ตัวเองเป็นผู้ชนะเป็นตัวเอกเป็นตัวหลัก ไพ่ในอนาคตอันใกล้ได้ไพ่ Justice ไพ่ของชาวราศีตุลนะคะ <laughs> อาจจะต้องอยู่ในตำแหน่งที่จะต้อง ตัดสิน <laughs> สถานการณ์นะคะอาจจะต้องมีการ บอกปฏิเสธ บางคนไป ด้วยความประนีประนอม Temperance ไพ่ของชาวราศีธนู สำหรับบางคนที่คุณไม่โอเคกับ energy ของเขาไม่รู้สึกว่าคุณจะ ทำปิดหูปิดตาไม่เห็นไม่รู้ไม่เห็น <laughs> ไม่สนใจไปเลย แต่สำหรับคนที่เข้ามาแล้วเขาดูมี energy ดีๆอะค่ะไม่รู้สึกว่าถ้าคุณไม่ได้ต้องการสานสัมพันธ์กับเขาคุณจะ ปฏิเสธเขาอย่างประนีประนอมให้ความรู้สึกที่เป็น The Empress อะค่ะ เต็มไปด้วยความเข้าใจ ไพ่อุปสรรคปัญหาเป็นไพ่ ราชินีถือเหรียญนะคะเป็นพลังงานที่คุณ โฟกัสกับพลังงานของตัวเองได้เป็นอย่างดี โฟกัสกับความมั่นคงในชีวิตการพัฒนาทักษะความรู้ความสามารถของตัวเอง จนอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้ต้องง้อใครขนาดนั้น แต่ว่าก็มีเรื่องเข้ามาให้คุณต้องตัดสินใจนะคะ สำหรับบางคนเข้ามาแล้วก็เหมือนไม่ถอดใจง่ายๆนะคะ ยังยืนยันที่จะ อยู่ตรงนั้นจนกว่าคุณจะเปิดใจ ก็อาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งสำหรับบางคน สิ่งที่กำลังขับเคลื่อนอยู่คือไพ่ The Chariot นะคะ มีการพัฒนาไปข้างหน้า ราชาถือไม้ ไพ่สองดาบ สี่ดาบบางคนในใจของคุณลึกๆคุณ ไม่ต้องการใครนอกจากคนคนนี้ แต่จะให้คุณไปอ้อนวอนร้องขอ ให้เขากลับมาไหมก็เหมือนไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น ไพ่สรุปไพ่เจ็ด เจ็ดถ้วย The World 1เหรียญ เด็กถือเหรียญ มีคนหนึ่งแหละ ที่จะเป็นโอกาสที่ ดีมากๆนะคะ ที่คุณรู้สึกว่า เขาจะเข้ามาเติมเต็ม เขาจะ ทำให้ เหมือนเขามาให้ในส่วนที่คุณต้องการ The World คนหนึ่งจะมีพลังงานที่ จะให้บางสิ่งบางอย่างให้คุณได้มากกว่าคนอื่น หรือว่าให้ในสิ่งที่คนอื่นๆให้ไม่ได้อะค่ะ อาจจะเป็นโอกาส บางอย่าง มาดูไพ่ทางฝั่งเขากันนะคะ ไพ่ใบแรกของเขาได้ไพ่อัศวินถือถ้วย เขากำลังเดินทางเข้ามาเลยเนี่ย มาดูไพ่ในอดีตของเขากันก่อนดีกว่า 2ถ้วยนะคะ ดูสิ ไพ่ในอดีตของเขาบางคนไป พยายาม move on จากคุณโดยการไปคบกับคนอื่น ไม่ work นะคะ ดูเหมือนจะไม่ work ไม่ได้เติมเต็มเขา ไม่ได้ให้ความรู้สึกเหมือนที่เคยได้รับจากคุณนะคะ ความสัมพันธ์ในครั้งนั้นในอดีตที่เพิ่งผ่านมาที่เขาเพิ่งผ่านมาเนี่ย บางคนอยู่ในช่วงที่กำลังลังเลที่จะก้าวออกมาจากสถานการณ์ความสัมพันธ์ ครั้งนี้นะคะ เพื่อที่จะเดินทางกลับเข้ามาหาคุณ เพราะว่าไม่ได้เปิดไพ่ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ ทางฝั่งนี้ อัศวินถือถ้วย เนี่ย ไม่รู้สึกว่า คุณกับเขาอะค่ะ พออยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกสมบูรณ์รู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างมันดูสมบูรณ์ มันดูลงตัว มันดูเข้าใจกันได้ง่าย แล้วเป็นเหมือนคนเขาเรียกว่าอะไรอะพูดภาษาเดียวกันนะคะ ไม่ได้หมายถึงว่า ภาษาแตกต่างหรืออะไรนะคะ หมายถึง พูดกันรู้เรื่อง ในขณะที่เขากับคนคนนี้อาจจะ สิ่งที่เขาพูดมุกที่เขาเล่น เหมือนคุณเข้าใจเขาได้ดีกว่า ดีกว่าใครๆเลยแหละในชีวิตเขานะคะ ไพ่ The World นะคือไพ่ที่ สมบูรณ์ เติมเต็ม ไม่รู้สึกว่าคุณก็รู้สึกแบบนั้นกับเขาคนนี้เหมือนกัน สามเหรียญดูซิเขาวางแผนทำอะไรอยู่ สองไม้ ห้าเหรียญ หกถ้วยนะคะ ดูเหมือนกำลังวางแผนที่จะติดต่อคุณมาผ่านโลกออนไลน์ ส่งข้อความมาหาคุณ แต่ทำยังไงดีไม่ให้คุณรู้สึกว่าเขามาเพราะเขาเหงา ทำยังไงดีให้คุณเห็นความรู้สึกที่จริงใจของเขา 6ถ้วย บางคนเพิ่งตัดสินใจออกจากความสัมพันธ์หนึ่งมา แล้วไม่อยากให้คุณคิดว่า คุณเป็นตัวสำรอง เขาไม่อยากให้คุณคิดว่าคุณมาเพราะ คนคนนี้ไม่อยู่แล้วหรืออะไรแบบนี้ค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ว่าเขาเลือกที่จะเดินออกมาจากตรงนั้น เพราะรู้ว่าคุณเติมเขา เต็มอะค่ะ คุณเติมเต็มเขาอะให้กับเขา ทำยังไงให้คุณไม่รู้สึกว่า เขามาแค่เพราะเขาเหงา แต่เขามาเพราะเขาเห็น potential อะค่ะ ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาที่มันไม่ได้หาได้ง่ายๆกับใครก็ได้ ไพ่ความคาดหวังของเขาได้ไพ่ Strength ไพ่ของชาวราศีสิงห์ เนี่ย เขามองคุณว่าเป็นอย่างนี้แหละ อย่างที่เม่พูดไปอะค่ะ เม่รู้สึกว่าเขามองว่าพลังงานของคุณ nurturing อะ มันให้ความรู้สึก อบอุ่น ได้รับ อยู่ใกล้ๆคุณแล้วรู้สึกว่าได้รับความรัก สิ่งที่คุณบอก สิ่งที่คุณเตือนก็เต็มไปด้วยความหวังดี ความจริงใจ ไม่ได้ เหมือนคุณบอกให้เขาทำอะไรสักอย่างเนี่ย หรือว่าห้ามอะไรสักอย่างเนี่ย มันไม่ได้เป็นการที่คุณห้ามเขาเพื่อตัวคุณเองอะค่ะ เป็นการเตือนเขาบอกเขาเพื่อตัวเขาเอง เพื่อให้เขาเองได้พัฒนา ในอดีตเขา อาจจะไม่ได้ เข้าใจถึงพลังงานตรงนี้ แต่ว่าณวันนี้ไม่รู้สึกว่าเขารับรู้ได้ถึงพลังงานตรงนี้นะคะ แล้วเขารู้สึกว่ามันไม่ได้หาได้จากใครง่ายๆเลย คุณมีแต่ ความคิดที่จะต้องการพัฒนาค่ะ พัฒนาตัวเอง พัฒนา ถ้าใครก็ตามที่ได้อยู่ในชีวิตคุณจะมีแต่การพัฒนา มีความก้าวหน้า คุณคิดไปข้างหน้า คิดเพื่อตัวเอง คิดเพื่อคนรอบข้าง ไพ่ในอนาคตอันใกล้ได้ไพ่5ไม้นะคะ เนี่ยมันเป็นพลังงานที่ถ้าต้องสู้เพื่อให้ได้คุณกลับมา ก็จะทำนะคะ เนี่ยมันเป็นพลังงานที่อยากเป็นที่หนึ่ง เขาต้องเป็นคนที่ชนะ อยากให้คุณตอบรับคำขอโทษจากเขา เด็กถือถ้วย จะสู้นะคะ จะหยิบไม้มาสู้ เพื่อเอาชนะใจคุณ เพื่อชนะใครๆก็ตามที่เข้ามาพยายาม เหมือนแย่งคุณไปจากเขาอะไรแบบนี้ ไพ่อุปสรรคปัญหาเป็นไพ่ใบเดียวกันเลย ราชินีถือเหรียญนะคะ คือพลังงานที่ อย่างที่ไม่บอกไม่รู้สึกว่าคุณ ไม่จำเป็นต้อง ง้อ ใครเพื่อให้เข้ามาเป็นคนรักของคุณ หรือว่าเพื่อให้เข้ามา มีบทบาทในชีวิตคุณนะคะ อุปสรรคปัญหาของเขาไม่ได้ เหมือนเรื่องถ้าเกิดคุณมีตัวเลือกเยอะแยะมากมายในชีวิตนะเนาะ นั่นไม่ใช่อุปสรรคปัญหาหลักอะค่ะ อุปสรรคปัญหาหลักของเขาก็คือ คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง การที่เขามีคู่แข่งหรืออะไรแบบนี้เป็นเรื่องเล็กๆไปเลย ต่อให้ตัดคนอื่นออกไปได้หมดแล้วเนี่ย แล้ว คุณยังโอเคที่จะใช้ชีวิตอยู่คนเดียว เขาก็ไม่มีโอกาสเลยนะ อะไรแบบนี้ Justice ไพ่ของชาวราศีตุลนะคะ The Tower สิ่งที่เขาจะทำ The Star 3 ดาบ 7 ดาบ ตอนนี้ดูเป็นพลังงานที่กำลัง ส่องมองดูชีวิตคุณแล้วเหมือนไปได้ข่าวอะไรบางอย่างมา ไปได้ข่าวมาว่าคุณ เพิ่งโสดเหรอ บางคน หรือไปได้ข่าวมาว่าคุณมีคนคุยเยอะแยะเลย แต่ว่ามันตามมาด้วยไพ่ The Star เนี่ยเหมือนเป็นพลังงานของคนที่มีความหวัง บางคนอาจจะไปส่องมาแล้วรู้สึกว่า ตอนนี้ทางสะดวก <laughs> ตอนนี้ทางสะดวก หมายถึง คุณกำลังโสด คุณไม่มีใคร ราชินีถือดาบ สิ่งสำคัญเลยคือคุณจะตัดสินเขาอย่างไร ไพ่ Death ไพ่ของชาวราศีพิจิกนะคะ สิ่งสำคัญเลยคือคุณจะเปิดใจให้เขาหรือเปล่า ก้าวผ่านเรื่องราวในอดีต แล้วเริ่มต้นกันใหม่กับเขาได้หรือเปล่า ยอมรับการ reunion หรือเปล่า เขาก็กังวลนะคะ เป็นสิ่งที่อยู่ในใจของเขาลึกๆ มันเป็นสิ่งที่เขากังวลนะคะ ไพ่สรุปของเขาได้ไพ่ The High Priestess ไม่รู้สึกว่าเซนส์เขาดีขึ้นเยอะมากๆเลยกว่าแต่ก่อนกว่าช่วงเวลาที่เคยมีร่วมกันกับคุณ เขาเข้าใจอะไรได้ ลึกซึ้งกว้างไกล เข้าใจทั้ง ในด้านบวกด้านลบ มองเห็นสถานการณ์ทั้งด้านบวกด้านลบแล้วรู้จักวิธีที่จะเดินหน้าต่อเดินเกมต่อ อย่างไม่เกรงกลัวค่ะ ต่อให้มีอุปสรรคปัญหานู่นนี่นั่น เขาก็จะเหมือนดูมีความเข้าใจที่จะ เข้าใจว่าจะต้องทำอย่างไรอะค่ะ เพื่อให้ได้ไปต่อ เพื่อให้ได้มาในสิ่งที่เขาต้องการ เหมือนเป็นการสร้าง โอกาสให้ตัวเองด้วย หนึ่งเหรียญ ถ้าเหมือนเป็นพลังงานที่ถ้าเขาไม่ทำอะไรสักอย่าง เอาแต่รอโชคชะตาส่งโอกาสมาให้เนี่ย เขาก็จะทำคุณหลุดมือไปอะค่ะ เหมือนเป็นความรู้สึกแบบนั้นที่เกิดขึ้น เซนส์ของเขาให้ความรู้สึกแบบนี้กับเขาอะค่ะ ในช่วงนี้ มาดูไพ่ข้อความกัน ไพ่ข้อความจากเขาถึงคุณในวันนี้ เขาบอกว่าเสียงหัวเราะของคุณเหมือนสารเสพติดสำหรับเขาเลยนะคะ เขาชอบฟังเสียงหัวเราะของคุณ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขารู้สึกเศร้านะคะ เขาชอบมองรูปของคุณและทำให้รู้สึกดีขึ้นกว่าเดิมมากๆ เขาหลงรักคุณนะคะ ตอนแรกเขาคิดว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นแค่ความ เสน่หาความ ต้องการความปรารถนาหรืออะไรแบบเนี้ย เหมือนเพราะในอดีตบางคน เขาเคยชินกับความรักที่ฉาบฉวยอะค่ะ เขารู้สึกว่าเหมือนเขารู้จักคุณมาทั้งชีวิตเลย แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็ดู เหมือนเป็นปริศนาสำหรับเขา อาจจะเป็นณตอนนี้อะเนาะ เขาอาจจะไม่รู้ว่า คุณกำลังคิดหรือรู้สึกอย่างไรอยู่ ก็เลยเป็นกังวลเนี่ย ไม่รู้ว่าคุณจะมี reaction อย่างไรกลับมา I love you นะคะ เขารักคุณ เขาจำวันแรกที่ได้เจอคุณได้นะคะ จำได้ราวกับมันเป็นเมื่อวานนี้เอง ราวกับมันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เอง พรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการที่เขาได้ทำให้คุณ ยิ้มได้ ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย เมื่ออยู่กับเขาอะค่ะ เขาอยากให้คุณรู้สึกแบบนั้น เขาบอกว่าคุณปรากฏตัวในความฝันเขาเสมอเลย เขาฝันกลางวันเกี่ยวกับ อนาคตที่จะมีร่วมกันกับคุณนะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับพลังงานของเนื้อคู่ Twin Flames ที่ขึ้นมาในวันนี้เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย